เอาล่ะครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านอย่างเป็นทางการด้วยนะครับมาพบกับผม GG Movie และคลิปนี้ก็จะเป็นการสปอยเรื่องดาบวิญญาณราชัน part ที่ หก และคลิปนี้ก็เป็นคลิปแถมเหมือนเดิมนะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมคลิปพร้อมกันได้ตอนนี้เลยครับผมหลังจากที่งานประลองสอบเข้าสำนักใหญ่ทั้งห้าได้เริ่มต้นขึ้นและการสอบในรอบแรกพระเอกและเพื่อนใหม่ของเขาก็สามารถผ่านการทดสอบมาได้อย่างง่ายดายแต่ทว่าการสอบในรอบสองพระเอกนะครับก็ได้เจอกับคู่แข่งที่มีพละกำลังมหาศาลเป็นอย่างมากซึ่งเขานั้นก็มีชื่อว่าวูซงเชียนแต่ถึงอย่างนั้นเขาเนี่ยก็ได้ยิ้มให้พระเอกและเข้ามาจับมืออย่างเป็นมิตรและเมื่อกรรมการประกาศเริ่มการแข่งขันวูซงเฉียนเนี่ยก็ได้ทำการเข้ามาซัดพลังใส่พระเอกด้วยพลังทั้งหมดที่มียังไม่ลังเลซึ่งพระเอกนะครับก็ได้เตรียมพร้อมตั้งท่ารับมือเอาไว้อยู่แล้วและวูซงเฉียนก็บอกกับพระเอกว่าเจ้าดูท่าทางอ่อนแอแต่ก็ว่องไวใช้ได้ข้าไม่เคยเห็นใครรวดเร็วเช่นนี้มาก่อนแต่เจ้าก็โชคดีหลบข้าได้อีกไม่นานหรอกพระเอกนะครับจึงตอบว่านั่นคือคำพูดของฝ่ายข้าต่างหากเจ้าโชคดีได้อีกไม่นานหรอกและเมื่อวูซงเฉียนได้ยินดังนั้นก็เลยตอบกลับพระเอกว่าเจ้าว่ายังไงนะและเข้ามาทำการซัดพระเอกด้วยกระบวนท่าที่ทำให้เวทีนั้นก็ถึงกับต้องพังแต่ทว่าพระเอกก็เพิ่มระดับความเร็วให้มันเร็วมากขึ้นไปอีกวูซงเฉียนก็เลยบอกว่านี่เจ้าคิดจะเอาชนะข้าโดยการหลบอย่างเดียวงั้นหรือถ้าหากเจ้าคิดว่ากำลังรอให้ข้าหมดแรงเจ้าคิดผิดแล้วและทันใดนั้นพระเอกนะครับก็หลบการโจมตีและสามารถเอาชนะชายร่างยักษ์อย่างวูซงเฉียนลงได้ด้วยกระบวนท่าเดียวและพระเอกก็บอกว่ารอให้เจ้าหมดแรงงั้นหรือช่างหลงตัวเองเสียจริงข้าก็แค่กำลังคิดว่าจะจัดการเจ้าด้วยกระบวนท่าไหนมันก็เท่านั้นเองและเมื่ออาจารย์ยานหยางได้เห็นฝีมือของพระเอกก็ยิ่งทำให้เขารับรู้ได้ถึงฝีมืออันไม่ธรรมดาของพระเอกและอาจารย์กูซิงจงก็คิดในใจว่าดูเหมือนเจ้าเด็กนี่มันจะไม่ใช่เล่นๆซะแล้วและเพื่อนใหม่ของพระเอกก็เข้ามาแสดงความดีใจและการประลองในรอบต่อๆมาพระเอกนั้นก็สามารถเอาชนะคู่แข่งทุกคนโดยใช้แค่กระบวนท่าเดียวทำให้เขาเป็นที่จับตามองของเหล่าปรมาจารย์และเป็นม้ามืดประจำการแข่งขันและแล้วรายชื่อของผู้ที่สามารถผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายก็มีดังนี้นะครับพระเอกและผองเพื่อนหลงซูจากเมืองไห่ตงซึ่งเป็นผู้ที่ชำนาญการใช้พิษเป็นอย่างมากซัวหลิงซวงสาวสวยที่เติบโตมาในสำนักลินเซียงลี่เจียงเฟยผู้ที่มาจากเมืองเซียงซีและมีพรสวรรค์ในการปลดอาวุธคู่แข่งและคนสุดท้ายซุนเฉียนยูจากตระกูลซุนสาวงามคู่กัดของพระเอกซึ่งการประลองในรอบแรกก็จะเป็นการต่อสู้กันระหว่างลี่เจียงเฟยนักปลดอาวุธและหลงซูสาวยาพิษและก็เป็นลี่เจียงเฟยที่สามารถเอาชนะหลงซูมาได้อย่างง่ายดายแต่ที่น่าแปลกนะครับก็คือหลงซูนั้นเธอกลับไม่ได้ดูเอาจริงกับการต่อสู้เลยแม้แต่นิดเดียวและการประลองคู่ต่อมาก็จะเป็นพระเอกที่ต้องต่อสู้กับซัวหลิงซวงและด้วยความที่เธอนั้นมาจากสำนักลินเซียงสำนักที่ขึ้นชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดซึ่งนั่นก็หมายความว่าเธอนั้นคือผู้ที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมากและเมื่อการประลองได้เริ่มต้นขึ้นซัวหลิงซวงก็เปิดฉากโจมตีใส่พระเอกด้วยธนูน้ำแข็งซึ่งพระเอกนั้นก็ทำการกระโดดเหยียบลูกธนูและพุ่งเข้าไปโจมตีและซัวหลิงซวงเองก็ไม่รอช้าเธอได้ทำการยิงลูกธนูใส่พระเอกอีกครั้ง ซึ่งก็ทำให้พระเอกรู้นะครับว่าเธอนั้นมีระดับพลังที่มากมายมหาศาลและวิชาลับของเธอนั้นก็คือการทำให้อาวุธของศัตรูนั้นถูกแช่แข็งและมีน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากแต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับพระเอกเลยนะครับเพราะว่าเขานั้นเคยผ่านสนามรบมามากกว่าหนึ่งร้อยปีและเคยเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งมามากมายพระเอกจึงได้ทำการหมุนตัวเพื่อเพิ่มแรงเหวี่ยงจากดาบที่มันหนักขึ้นและทำลายลูกธนูของซัวหลิงซวงลงได้อย่างง่ายดายนะครับนั่นจึงทำให้เธอต้องใช้เคล็ดวิชาลับอย่างสุดท้ายแต่ทว่าภายในชั่วพริบตาเธอก็ถูกพระเอกหายตัวเข้ามาโจมตีและพ่ายแพ้ลงในที่สุดและหลังจากการแข่งทั้งสองคนก็ได้ทำการแสดงความเคารพต่อกันและการประลองในรอบต่อมานะครับก็จะเป็นเพื่อนรักสองคนที่ต้องมาแข่งกันเองซึ่งนั่นก็คือซูชิโหลและหลินอี้ชวนและทั้งสองคนก็กะว่าจะไม่ออมมือเพื่อเป็นการให้เกียรติคู่แข่งแต่สุดท้ายก็เป็นซูชิโหลที่เป็นฝ่ายได้รับชัยชนะด้วยพลังจิตวิญญาณผีเสื้อจันทราสุดหายากซึ่งทั้งสองคนนะครับก็ให้ความเคารพซึ่งกันและกันและเป็นเพื่อนรักกันเหมือนเดิมและรอบต่อมาก็จะเป็นฟงนะครับผมที่ต้องขึ้นต่อสู้กับผู้ที่แข็งแกร่งมากๆอย่างซุนเฉียนอยู่ซึ่งพอฟงขึ้นมาเนี่ยนะครับผมผู้ประกาศก็บอกว่าให้เริ่มการประลองได้เลยและฟงเนี่ยก็เอาแต่คุยโม้นะครับว่าถึงเจ้าจะเป็นผู้หญิงแต่ข้าก็ไม่ออมมือให้หรอกนะเพราะการประลองในครั้งนี้มันสำคัญกับข้ามากๆข้าจะต้องสอบเข้าห้าสำนักใหญ่ให้ได้แต่ถ้าว่าซุนเฉียนอยู่ก็ไม่ได้รอช้านะครับเข้ามาเตะฟงเข้าไปเต็มๆและอยู่ก็ได้ทำการกระโดดเหยียบฟงและตามด้วยกระบวนท่าลูกเตะที่ตามมาเป็นชุดทำให้ฟงนั้นก็ถึงกับกระเด็นไปติดกับกลองด้านหลังแต่ฟงนั้นก็ยังไม่ยอมแพ้เขาจึงได้ทำการส่งสัตว์วิญญาณของเขาให้ไปทำการหลอกล่อแต่เขาก็ทำการต่อยยูเข้าไปเต็มๆแต่ทว่าเธอก็กลับไม่เป็นอะไรเลยและฟงเนี่ยก็โดนเตะเข้าไปแบบจังๆนะครับทำให้เขาเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ให้กับสาวงามอย่างยูแต่ทว่าเมื่อผู้ประกาศทำการจับฉลากอีกครั้งหนึ่งคนที่ต้องต่อสู้กันในรอบนี้ก็เป็นยูเหมือนเดิมนะครับซึ่งเธอเนี่ยก็ต้องต่อสู้กับซูชิโหลทำให้นี่เป็นการประลองระหว่างสาวงามด้วยกันผู้ประกาศจึงทำการจัดเวทีสุดพิเศษให้ซึ่งเป็นเวทีที่อลังการมากๆและทั้งสองคนก็เข้ามาซัดกันอย่างไม่มีใครยอมใครซึ่งก็ดูเหมือนกับว่าจะเป็นยูนะครับที่เป็นฝ่ายเหนือกว่าซูชิโหลจึงทำการใช้ท่าไม้ตายของเธอซึ่งเป็นวิชาที่ทรงพลังมากๆจนเกือบทำให้ยูนั้นพลาดท่าและแพ้ไปเหมือนกันแต่ทว่าสุดท้ายแล้วก็เป็นยูที่สามารถเอาชนะไปได้อย่างเฉียดฉิวและหลังจากการประลองในรอบนี้จบลงอาจารย์กูซิงจงก็ได้มาพูดแผนร้ายอะไรบางอย่างกับสาวผู้ใช้พิษและนักปลดอาวุธอีกด้วยและหลังจากนั้นนะครับการประลองรอบต่อมาก็จะเป็นพระเอกที่ต้องต่อสู้กับนักปลดอาวุธเลี่ยเจียงเฟยซึ่งจะเป็นการต่อสู้บนเวทีลอยฟ้าเหมือนเดิมซึ่งลี่เจียงเฟยนั้นก็ได้บอกกับพระเอกว่าในช่วงต้นของการทดสอบเจ้าได้แสดงความสามารถไว้ได้ไม่เลวเลยแต่ทว่าเจ้าเก่งขนาดนี้ช่างน่าแปลกที่ข้าไม่เคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของเจ้ามาก่อนเลยพระเอกนะครับจึงได้ตอบไปว่านั่นก็เป็นเพราะว่าข้าเป็นแค่คนธรรมดายังไงล่ะและลี่เจียงเฟยก็ตอบกลับว่าจะเป็นคนธรรมดาหรือเป็นยอดฝีมือเดี๋ยวเราจะได้รู้กันและลี่เจียงเฟยนะครับก็เข้ามาทำการโจมตีพระเอกโดยอาวุธวิเศษที่เขานั้นสามารถควบคุมมันได้ดังใจ ทำให้พระเอกนั้นต้องรับมืออย่างยากลำบากเพราะต้องต่อสู้ไปด้วยและต้องคอยระวังอาวุธวิเศษที่มันจะอ้อมมาโจมตีเขาจากทางทิศไหนก็ได้และการต่อสู้นั้นก็ดำเนินไปอย่างสูสีและในที่สุดพระเอกก็โดนลี่เจียงเฟยปลดอาวุธจนได้ซึ่งเขาก็ได้ทำการแยกอาวุธของตัวเองออกและใช้มันงัดดาบของพระเอกให้ลอยขึ้นไปบนฟ้าซึ่งพระเอกนะครับก็คิดในใจว่าไม่แปลกเลยที่ชายผู้นี้สามารถปลดอาวุธผู้อื่นได้อย่างง่ายดายนั่นก็เป็นเพราะว่าเขาเป็นผู้ที่มีพรสวรรค์เป็นอย่างมากแต่ทว่าเทคนิคพวกนี้มันใช้กับข้าไม่ได้ผลหรอกแต่พระเอกนะครับก็ทำการใช้ความเร็วพุ่งขึ้นไปเอาดาบกลับลงมาได้อย่างง่ายดายลี่เจียงเฟยก็ถึงกับอึ้งไปพักหนึ่งให้กับความเร็วในการตอบสนองของพระเอกพระเอกนั้นสามารถรับรู้และแก้ไขสถานการณ์ได้รวดเร็วเป็นอย่างมากและทั้งสองคนก็เข้ามาทำการซัดกันต่อและเมื่อลี่เจียงเฟยเข้าประชิดตัวพระเอกได้เขาก็ทำการปลดอาวุธของพระเอกอีกครั้งหนึ่งและทำการขโมยดาบของพระเอกไปใช้พระเอกนั้นก็เลยต้องใช้ดาบสำรองและจากนั้นทั้งสองคนก็เข้ามาซัดพลังใส่กันจนเกิดเป็นแรงระเบิดที่สั่นสะเทือนไปถึงคนดูและทันใดนั้นเองชั่วพริบตาของการตัดสินลี่เจียงเฟยก็ได้เปิดช่องว่างทำให้พระเอกนั้นพุ่งเข้าไปหาเขาและทำการปลดอาวุธของลี่เจียงเฟยและพระเอกก็ทำการหวดลี่เจียงเฟยจนกระเด็นและในที่สุดพระเอกก็ได้ดาบของเขาคืนเขาจึงได้ทำการใช้สุดยอดเคล็ดวิชาสายฟ้าที่ไม่เคยมีใครได้เห็นมันมาก่อนพระเอกได้ทำการใช้พลังทั้งหมดใส่ลี่เจียงเฟยแต่ทว่าในขณะที่พระเอกนั้นกำลังจะได้รับชัยชนะอาจารย์กูซิงจงก็ได้ทำการเล่นสกปรกโดยการใช้วิชาลวงตาเข้ามาช่วยลี่เจียงเฟยเอาไว้และเขาก็สั่งให้หลงซูสาวผู้ใช้พิษทำการลอบสังหารพระเอกโดยการใช้เข็มพิษโจมตีทะลุม่านลวงตาใส่พระเอกเข้าไปเต็มๆทำให้พระเอกที่โดนวิชาลวงตาแถมถูกเข็มพิษเข้าไปก็ถึงกับยืนไม่ไหวซึ่งพระเอกนะครับก็รู้ตัวดีว่าตนเองนั้นได้ถูกยาพิษเข้าไปแต่ทว่าสายตาของเขามันก็พร่ามัวไปหมดแถมเขายังไม่ได้ยินอะไรเลยอีกด้วยนั่นจึงทำให้เราคนดูก็ถึงกับอึ้งไปตามๆกันว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้พระเอกกำลังจะได้เป็นฝ่ายชนะแต่จู่ๆเขาก็ยืนไม่ไหวและพระเอกก็คิดในใจว่ามันคงจบเพียงเท่านี้แหละดูเหมือนกับว่าข้าคงมาได้เพียงเท่านี้แต่ทว่าทันใดนั้นเองลี่เจียงเฟยก็บอกกับพระเอกว่าเจ้าได้ยินข้าไหมโจมตีมาที่ข้าเร็วเข้าสิถึงเมื่อพระเอกได้ยินดังนั้นเขาก็รู้ได้ทันทีนะครับว่าลี่เจียงเฟยนั้นพยายามจะช่วยและเขายังบอกพระเอกอีกว่าเมื่อการประลองจบให้เดินไปทางขวาเพื่อนของเจ้าจะรออยู่ตรงนั้นและลี่เจียงเฟยก็ได้ทำการแกล้งแพ้เพื่อให้การประลองจบลงและพระเอกก็ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีทำให้พระเอกนั้นสามารถรอดตายมาได้และตกดึกของวันนั้นนะครับยูหยานก็ได้ถามกับอาจารย์ของเธอว่าทำไมท่านถึงไม่รู้สึกรู้สาอะไรบ้างเลยถึงแม้ผู้ชมส่วนใหญ่จะไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ท่านก็รู้ดีว่ามีใครบางคนพยายามลอบสังหารพระเอกอาจารย์หยานหยางจึงตอบผู้อาวุโสคนอื่นก็รู้แต่ทว่ากลับไม่มีใครให้ความสนใจเรื่องนี้เลยข้าก็ไม่แปลกใจหรอกนะซูชิงยุนน่ะทำผลงานได้ยอดเยี่ยมจนอาจมีผู้เข้าแข่งขันคนอื่นไม่พอใจและต้องการขัดขวางการประลองในครั้งนี้ก็เป็นได้และลี่เจียงเฟยเองก็ดูเหมือนกับว่าจะรู้เรื่องดีอยู่ตั้งแต่แรกแล้วแต่เขาก็ไม่ได้ฉวยโอกาสใด และผู้อาวุโสคนอื่นก็คงไม่อยากตกเป็นผู้ต้องสงสัยเขาก็เลยเลือกที่จะอยู่เงียบๆกันยูหยานก็เลยบอกว่าถึงจะเป็นเช่นนั้นแต่ข้าก็ไม่สามารถปล่อยเรื่องนี้ผ่านไปได้เพราะว่าเธอเนี่ยนะครับเป็นห่วงพระเอกมากๆและฉากก็ตัดมาที่ลี่เจียงเฟยซึ่งเขานั้นก็กำลังคุยอะไรบางอย่างกับหลงซูซึ่งเป็นคนลอบสังหารพระเอกแต่ในความเป็นจริงนะครับทั้งสองคนนั้นถูกบังคับให้มาสังหารพระเอกไม่อย่างนั้นพวกเขาก็จะต้องถูกฆ่าแต่ลี่เจียงเฟยนั้นกลับใจและสังหารพระเอกไม่ลงและเขาก็ได้พูดว่าข้าไม่ได้ขอให้เจ้ายื่นมือเข้ามาช่วยหลงซูจึงตอบว่าเจ้าควรที่จะโทษตนเองเสียก่อนนะที่ข้าต้องลงมือนั่นก็เป็นเพราะว่าเจ้ากำลังจะแพ้ซูชิงหยุนเจ้าดูถูกเขามากเกินไปลี่เจียงเฟยจึงตอบกลับถึงแม้ข้าจะได้เปรียบเพราะพิษของเจ้าแต่ข้าก็ไม่ต่างอะไรกับผู้แพ้อยู่ดีชายคนนั้นเป็นคนที่อันตรายมากๆและข้าตัดสินใจแล้วว่าข้าจะเข้าสำนักลินเซียงและไปเจอกับซูชิงหยุนที่นั่นข้าจะขอให้เขาช่วยยุติปัญหาของพวกเราและหลงซูก็ตอบว่าถ้างั้นก็แล้วแต่เจ้าแต่ถ้าหากเจ้าทำผิดพลาดอีกครั้งละก็ข้าจะเป็นคนสังหารเจ้าเองจากนั้นเท่าพิษหยานเจ้าเมืองกู่และฉินยูหยานก็เข้ามาหาพระเอกนะครับเพื่อเยี่ยมดูอาการซึ่งพระเอกนั้นก็อาการดีขึ้นมากแล้วโดยเฉพาะฉินยูหยานที่ดูเหมือนกับว่าจะเป็นห่วงพระเอกมากเป็นพิเศษนะครับเนื่องจากความสัมพันธ์อันดีที่ทั้งสองคนนั้นมีให้กันอย่างยาวนานซึ่งยูหยานก็บอกว่าอาจจะเป็นฝีมือของซุนเฉียนยูก็ได้พระเอกจึงตอบซุนเฉียนยูน่ะไม่มีทางทำอะไรเช่นนี้หรอกซึ่งที่พระเอกพูดไปแบบนั้นเพราะเขามั่นใจว่ายูนั้นเป็นคนดีและเป็นแบบนั้นเสมอมาถึงจะอยู่ในตระกูลที่สั่งสอนเธอแบบผิดๆแต่ลึกๆในใจของยูนั้นพระเอกเชื่อว่ายังคงมีความดีงามอยู่เสมอและเช้าวันต่อมานะครับผมการประลองในรอบสุดท้ายก็ได้เริ่มต้นขึ้นซึ่งพระเอกนั้นก็จะต้องต่อสู้กับซุนเฉียนยูนั่นเองแล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องดาบวิญญาณราชัน part ที่หกถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบผมก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและสำหรับวันนี้ผมทำหน้าที่เต็มที่แล้วต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม